แม่ๆ พี่ เอา ยืนนิ่งแล้วครับ กลัวสิบล้อแล้วนะครับ ตอนนี้กลัวแล้ว แม่ๆ พี่ถอยแล้วตอน <laughs> แม่ๆ พี่กลัวสิบล้อ พ่อช่วยด้วยนะครับ แม่ๆ พี่มาฟ้องพ่อแล้ว <laughs> เอามาฟ้อง มาฟ้องแล้ว เอา แม่ๆ พี่ เอา พ่อช่วยด้วย พ่อช่วยด้วย สิบล้อมา จะมารับหนูไปแล้วนะครับ แม่ๆ พี่ครับ เดี๋ยวถังถอดโซ่ก่อน ถอดโซ่ก่อน <laughs> เดี๋ยว <laughs> หนีแล้ว แม่ๆ พี่หนีแล้ว แม่ๆ พี่หนีแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยว แม่ๆ พี่นะ สิบล้ออยู่นู่นนะครับ แม่ๆ พี่ สิบล้อ <laughs> เอาวิ่งแล้ว แม่ๆ พี่วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว <laughs> ว้า ถัง ถัง เขาไม่ได้มารับถัง <laughs> แม่ๆ พี่ครับ เอาสิบล้อมาทางนี้ด้วยนะครับ แม่ๆ พี่ สิบล้อ สิบล้อ ถัง สิบล้อมาแล้วถัง แม่ๆ พี่ครับ โอ้โห หนีแล้ว หนีแล้ว ถัง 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 หยุด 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 ถัง หยุด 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 แม่ๆ พี่กระโดดน้ำหนีสิบล้อแล้ว <laughs> แม่ๆ พี่กระโดดน้ำหนีสิบล้อ <laughs> แม่ๆ พี่ เอา ถ้าสิบล้อมาถังพร้อมโดดนะครับ แม่ๆ พี่ ตอนนี้เอาสิบล้อ <laughs> เอา ถัง พ่อควาญไม่ได้พาไปขึ้นรถถัง พ่อ <laughs> เขากลัวแบบว่าไม่ลากโซ่ยาวอย่างนี้ กลัวจะพาไปขึ้นรถนะครับ ถัง พ่อไม่ได้พาไปไหนถัง ตูนแม่ๆ พี่ดู กูแม่ๆ พี่ครับ กลัวพ่อควาญพาไปนะครับ แม่ๆ พี่ครับนี่ ถอย ถอย ถอยมา ถังมา ถังมา <laughs> อุ้มเลยวุฒิครับ พี่พัด ถ้าอุ้มเหมือนลูกแมวได้นะครับ ลูกหมูได้ก็อุ้มนะครับ แม่ๆ พี่ <laughs> ถัง ถังไม่ได้พาไปไหนถัง ถัง ไม่ได้พาไปไหนถัง พากลับบ้านถัง พากลับบ้าน มันแก้วรออยู่ถัง กลับไปถึงบ้านให้กินมันแก้วถัง มา มันแก้ว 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 ส่ง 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 ให้พ่อควาญขี่ก่อน ให้พ่อควาญขี่ก่อน ให้ถ้าขี่ให้กินมันแก้ว ถัง ให้ขี่ให้กินมันแก้ว ถ้าให้ขี่ให้กินมันแก้ว ถัง ให้ขี่ให้กินมันแก้ว ถัง เออ นี่แม่พี่ครับ โอ้ ลากโซ่เองแล้วนะครับ จะกลับบ้านแล้ว นี่ นี่แม่พี่ดูเอาโซ่ขึ้นมาเองเลยนะครับ <laughs> ถัง มาแม่ถังเป็นไรถัง แม่พี่มากอดกอดถังถังนะครับ แม่พี่ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถัง